สวัสดีครับ จากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับ ร้านเรานะครับ บอกเลยครับ ลูกค้าจะซื้อไปเราต้องผ่าน การทดสอบสมรรถนะของรถจากแท้จริงครับ เราจะไม่วิ่งบนพื้นลูกรังหรือพื้นดินทั่วไปนะครับ มันธรรมดาครับ มันไม่มันไม่สามารถดึง จุดสุดยอดของรถแต่ละคันออกมานะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ คันนี้ก็เป็น เอวอ่อนหัวดีเซล ก็ ขับมีระบบนะครับอ่าอันนี้เป็นเครื่องก่อนเครื่องแปดแรงไดสตาร์ทมือควงก็ได้ครับ เป็นอะไหล่ ที เอฟ บ้านเรานะครับ ที เอฟ อ่าเจ็ดห้าถึงร้อยห้าตัวนี้มีพิเศษความพิเศษก็คือ ตัวนี้ตัวเป็นกึ่งรองท็อปนะครับ ก็คือมีระบบไฮดรอลิก แต่เป็นพวงมาลัย power ถ้าตัวท็อปจะเป็น drum ไฮดรอลิก แต่ลูกค้าสามารถเอาไปต่อยอดได้ก็คือต่อสายไฮดรอลิก แล้วไปต่อระบบตัว drum นะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวปิดเปิดนะครับ ถือว่าการต่อยอดที่ค่อนข้างจะเกือบสมบูรณ์ละ อ่าตัวนี้ก็มีแบตให้นะครับ ยางก็จะเป็นยางขอบ สิบสอง นะครับ หน้าหลังนะครับ คือเราเราขายเราจะเน้นสเปคโรงงาน แล้วก็จะทดสอบสเปคโรงงาน แต่ถ้าลูกค้าเกิด อนาคตจะไปใส่ยางสูงขึ้นอะไรขึ้น มันก็จะทำให้สมรรถนะมันดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนี่สตาร์ทกุญแจนะครับวันนี้คันเร่ง ตัวนี้ระบบไฟแต่เกียร์นะครับ ก็จะมี สาม เกียร์เดินหน้า low สามเกียร์เดินหน้า high ก็จะเป็น หก เกียร์เดินหน้า แล้วก็ สอง เกียร์ถอยหลัง ฝั่งนี้นะครับเป็นตัวเหยียบลูกเตะเปลี่ยนเกียร์ ตัวนี้เป็นเบรกเท้านะครับ เป็นระบบเบรกน้ำมัน ตัวนี้เป็นคันเร่งเท้าคันเร่งมือเดี๋ยวลองดู ตัวนี้เป็นระบบ diff lock นะครับ แล้วก็ขับสองขับสี่เหยียบตรงนี้นะครับ อลองดูนะครับ รีวิวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ร้านเรานะครับ ถอยก่อนนะครับ ถอยเข้าที่ก่อนนะฮะ อ่า เดี๋ยวต้องใส่ เราจะต้องใส่ low วิ่งนะครับ low หนึ่ง low สอง low สามก็เลือกเอานะครับ อ่านี้ช้าไปก็ low สองครับ อันนี้ไปขับสองอยู่นะครับ เดี๋ยวดูเนินขึ้นนะครับ อันนี้ในคลองนะครับ ดูนะครับ จะเป็นคลองอ่าเป็นเหมืองนะสูงนะครับ ประมาณเมตรกว่าเดี๋ยวลองดูครับ อันนี้เราใส่ขับสองก่อนนะครับ ขับสองนะฮะ นะไปไม่ได้นะขับสองนะครับติดใช่ไหมฮะนี่นะครับขับสองอันนี้ใส่ขับสี่ครับ ขับสี่ก่อนนะครับ อ่า อ่าขับสี่ยังติดนะครับนะฮะอันนี้ขับสี่แล้วนะครับ อันนี้ใส่ diff lock ครับ นะฮะ diff lock นี่สุดยอดเลยครับนะสบายครับ diff lock อ่าพยายามหาแนวเหลี่ยมมันหน่อยนะครับอ่าฮะขึ้นแล้วครับ อ่าพอขึ้นเสร็จก็ปลด diff lock ครับ เนี่ยพอปลด diff lock มันก็จะง่ายนะครับเห็นไหมฮะ นี่ นะนี่นะครับ นี่นะครับพอปลด diff lock ใส่ high ได้ครับ อ่าขึ้นครับขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปทดสอบอีกหนึ่งสนามนะครับ เดี๋ยวดูสนามนี้นะครับนะฮะลึกไหมครับผ่านนะครับ นี่ใส่ขับขับสองนะครับ ถ้าเสียงดังนี่คือยังเหยียบคลัตช์ไม่หยุดนะครับยังยังไม่สุดนะครับ ดูข้างหน้าครับเราจะวิ่งไปนะครับ เนี่ยพวงมาลัย power มันก็จะนิ่มนะเนี่ยนะ ที่แบบนี้ขับเร็วไม่ได้นะครับดูนะฮะ อันนี้ขับสองอยู่นะครับ อันนี้ฮะต้องทดสอบแบบนี้นะครับร้านเรานะครับรับประกัน นี่แค่ขับสองนะครับสบายสบายครับ อ้าวขึ้นหัวคะน้าแล้วครับ อ่านี่ครับ ดูนะครับความยากลำบากนะครับอ่า อันนี้ใส่โลครับ นะขับสองติดนะไปไม่ได้ขับสี่ครับเหยียบตรงนี้นะครับ ขับสี่ก็ยังติดนะครับอ่าดูฮะ ให้จังหวะมันนิดนึง ขับรถพวกนี้ต้องใจเย็นนะครับ นะพวงมาลัย power ถ้าช้าถ้าที่เรียบก็เปลี่ยนเกียร์ครับสอง อ่าเนี่ยเกียร์สองครับ ดูนะครับดูตรงนี้นะครับอ้าวลงลงไปถ่ายข้างล่าง ลงไปยัง เดี๋ยวหามุมสวยๆนะครับ อ่าดูนะครับเราจะขึ้นตรงนี้นะครับ ขับสอง อ่าดูว่าไปได้ไม่ได้นะครับ อ่าแล้วติดท้องเลย ติดท้องเลยเราดูครับดูก่อน นี่ขับสองอยู่นะครับ แต่พอพอมันติดท้องนะครับเราก็บิดพวงมาลัยหาให้จุดจุดล้อมันขึ้นนะครับมันจะหลุดนี่ครับ อ่ะ เป็นไงครับนี่นะครับความที่มันไม่น่ากลัวคือตัวรถกับตัวนะครับแยกอิสระ นะนี่นะครับดูนะครับ สุดยอด เนี่ยแล้วดูมุมเลี้ยวนะครับเลี้ยวอย่างนี้นะครับหักศอก สบายสบายครับ อ่าดูนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นตรงนู้นครับ เราวิ่งในร่องเหมืองครับเนี่ย ถ่ายข้างหน้าถ่ายข้างหน้า ถ่ายข้างหน้าเข้ามา ถ่ายเดินเดินถอยหลังไปอ่าดูนะครับจะให้ดูมุมนะครับ นี่ นี่ขับสองนะครับขับสี่ครับ นี่นะครับก็เราก็จะทดสอบให้ลูกค้าดูว่ารถพวกนี้นะครับเราจะต้องทดสอบจริงๆว่ามันทำงานได้จริงไหมเพราะการที่วิ่งหลังถนนนะกับหรือพื้นที่ง่ายๆอ่ะมันทำได้หมดแล้วครับเราก็เลยไอ้หลังถนนอ่ะผมว่ามันจะได้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ หรืออาจจะสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ลูกค้าต้องไปเปลี่ยนยางแล้วก็ไปไล่วินเอานะครับเพราะสุดท้ายผมก็รีวิวแค่เป็น standard ที่มาจากโรงงานนะครับว่าสมรรถนะมันเนี่ยใช้งานได้จริงๆอ่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ลูกค้านะครับที่สั่งจองไว้นะครับขอบคุณครับ กี่นาทีลูก